สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหกมีสมาชิกดังนี้
สิทธิพร กันนุลา
ศักรินทร์ บุตรงาม
พีระพันธ์ชายเขียว
อุดมศักดิ์ หงษ์เพชร
กับผมธนากรวิทยาศาสตร์ครับ รู้จักโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย ภายใต้หัวข้อศีขรภูมิพิสัย ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่
หัวข้อที่พวกเราเลือกคือ พระบรมรูปรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ขอเชิญมารับชมรับฟังร่ายยาวของพวกเราได้เลยครับ จะกล่าวถึงพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า น่ากล่าวขาน ณ สถานศีขรภูมิพิสัย ช่างยิ่งใหญ่ก่อกำเนิดมานานนัก สถานประจักษ์ที่เคารพเรารำลึก
ให้รู้สึกนึกถึงรักษาไว้ ในดวงใจของชาวไทยทุกชั้นชน เปี่ยมอร่ามล้นด้วยความดีที่สร้างมา ซึ่งนำพาให้สมดั่งปรารถนา
อีกหลากหลายวาจาจะกล่าวถึง ซึ่งสำคัญต่อสถานการศึกษา ก่อนเข้ามาต้องเคารพนบบูชา อีกลานกว้างข้างหน้าทำกิจกรรม
ทั้งจัดทำงานปิยมหาราช ร่วมรำลึกถึงกษัตริย์ชาติแห่งสยาม น่าเกรงขามสุดเคารพนบเชิดชู เหล่าศิษย์ครูร่วมชมและร่วมใช้
ต่างทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ผูกสัมพันธ์ฉันน้องพี่ที่โรงเรียน ร่วมพากเพียรอนุรักษ์สิ่งสำคัญ ให้คงอยู่นิจนิรันดร์ณสถาน นั้นเถิดแล ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ